ตำรวจบุกค้นอาคารต้นสังกัดของนักแสดงสาวชื่อดังเป็นเวลายาวนานกว่า ห้า ชั่วโมง มีรายงานว่า HooK เอนเตอร์เทนเมนต์ต้นสังกัดของนักแสดงสาวชื่อดังพัคมินยอง ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจค้นเป็นเวลากว่า ห้า ชั่วโมง ตามรายงานวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองสืบสวนอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ทำการบุกค้นอาคารของ HooK เอนเตอร์เทนเมนต์เป็นเวลากว่า ห้า ชั่วโมงในชองดำกังนัมกรุงโซล มีรายงานว่าตำรวจได้ทำการตรวจค้นและจับกุมบริษัทบันเทิงเนื่องจากมีเรื่องผิดปกติ และไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของการบุกค้น อย่างไรก็ตาม มีการคาดเดาว่าการบุกค้นในครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะอดีตแฟนหนุ่มของดาราสาวพัคมินยอง ซึ่งเป็นประธานนักธุรกิจต่างๆ HooK เอนเตอร์เทนเมนต์เป็นบ้านของนักแสดงชื่อดังมากมายอาทิเช่น อีซึงกิ อีซอจิน ยอนยองจอ และพัคมินยอง